Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาดูกันนะคะว่าพลังงานไพ่วันนี้นะคะ อยากสื่อสารอะไร อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณบ้างนะคะ หรือคนคนนั้นที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่นะ มาดูพร้อมกันนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟด้วยนะ ฝากเข้าไปดูคลิปอื่นๆนะคะ ในวิดีโอด้วยละกันนะคะก๊อฟลงหลายคลิปเลยนะคะ ไพ่ใบแรก Hermit นะคะ แป๊บหนึ่งนะ Hangman แสดงถึงความนิ่งความเงียบ ระหว่างคุณและเขา หรือการหยุดชะงักกันในความสัมพันธ์ แต่ยังคงมีความรักที่เหนียวแน่นแน่นแฟ้นให้กันและกันอยู่นะคะHermit Hangman 2ถ้วยนะ Knight ถือถ้วยยังมีความรักที่มั่นคงต่อกันอยู่นะ แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ ในเรื่องของการกระทำคำพูดนะคะ หรืออะไรหลาย ๆ อย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณและเขา ไพ่8เหรียญ4ดาบเนี่ยเป็นพลังงานของความนิ่งเงียบมากๆ6ดาบนะคะ ใครคนใดคนหนึ่งกำลังเหมือนกับ ทำตัวเองให้อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในสถานการณ์ความนิ่ง ความเงียบ ความเฉย ความเย็นชา อาจจะเป็นเขาที่เขาแสดงอาการแบบนี้กับคุณก็ได้นะ ที่เขาทำเป็นเหมือนกับ no สน no care หรือกำลังพยายามอยู่ในจุดที่คุณหรือเขาใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะกำลังอยากที่จะคิดที่จะ move on อะไรประมาณนี้หรือกำลังหาทางเลือกใหม่ๆในชีวิตนะคะไพ่8ดาบเนาะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Devil แต่คุณกับเขาก็ยังลืมกันไม่ลงอะค่ะ เป็นพลังงานของคนที่ยังตัดใจไม่ได้นะคะ ตัดไม่ตายขายไม่ขาดนะ เป็นพลังงานของคนที่นิ่งเงียบกันก็จริงอะแต่เขายังรักคุณน่ะ นะคะ เหมือนกับว่าตอนเนี้ย เขาหรือคุณใครคนใดคนหนึ่งอยากพักเบรก นะคะ เป็นไพ่พลังงานการนิ่งหมดเลยอะเหมือนอยากพักเบรก รู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้า อะไรหลาย ๆ อย่างในความสัมพันธ์น่ะนะคะ เป็นหน้าไพ่ของคนที่ เหมือนคนที่เงียบหายไปเนี่ยไม่ได้ว่าเพราะว่าไม่ได้รักคุณนะ จริง ๆ แล้วเขายังรักคุณมาก แต่เพราะเขารู้สึกแบบหมดเรี่ยวแรง หมดกำลังใจ หมด passion ในการที่เขาจะทำอะไรบางอย่างให้กับคุณตอนเนี้ย หรือบางสิ่งบางอย่างที่เขาและคุณเจอกันมาค่ะนะคะ มันอาจจะมีความกดดันหรือความไม่สบายอกไม่สบายใจกันในบางสิ่งบางอย่างที่ต่างคนต่างรู้สึกว่ามันอยู่ในจุดที่ความรู้สึกมันเปลี่ยนแปลงไป แต่ความ รักที่มั่นคงอะมันยังคงเหมือนเดิมนึกออกไหมคะ คุณก็ยังคงเป็นคำตอบสุดท้ายของเขาอยู่ดี ถึงแม้ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ยนะคะ คนที่เข้ามาดูถ้าพลังงานคุณกับเขาอยู่ในสถานการณ์ของความนิ่ง ความเงียบ ความเฉย ความเย็นชา ความเฉยชานะคะ หรือการที่ใครคนใดคนหนึ่งหรือคุณก็ได้นะกำลังอยู่ในจุดที่อยากจะทำเหมือนกับว่าอยากจะ move on ไปจากกันนะคะ หรือมีสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งที่ทำให้คุณจะต้อง แยกตัวออกจากกัน หรือกำลังอยู่ในจุดที่ คิดทบทวนว่าจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์เนี้ย นะคะ อยากให้คุณรู้ไว้นะ ถ้าคนคนนี้เป็นคนที่เงียบหายไปจากชีวิตคุณ สิ่งที่เขาอยากจะให้คุณรับรู้ในตอนนี้ก็คือ การที่เขานิ่งเงียบหายไปจากชีวิตคุณ หรือการที่คุณกับเขาไม่ได้สื่อสารกัน ไม่ได้คุยกัน หรือความสัมพันธ์มันอาจจะหยุดชะงักนะคะ สตาร์คไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง มันไม่ได้แปลว่าเขาจะเลิกกับคุณ หรือเขาหมดรักคุณนะ คะ ในความนิ่งเงียบของเขาอะ เขายังคงรักคุณเหมือนเดิม เขายังคงมั่นคงทางจิตใจกับคุณเหมือนเดิมนะคะ วันแรกรักคุณยังไง วันนี้เขาก็ยังรู้สึกรักคุณเหมือนเดิม แต่แค่ ในสถานการณ์เส้นทางความรักของคุณและเขาอะ มันมีเหตุปัจจัย มีตัวแปรหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามากระทบกระเทือนความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวแปรบุคคลที่3ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวแปรของความไม่เข้าอกไม่เข้าใจของคุณทั้งคู่ การที่ใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขี้หึงขี้หวงมากเกินไปไหม หรือมีตัวแปรในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับในเรื่องของ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ แม้แต่กระทั่งตัวแปรอื่นๆที่ทำให้ความสัมพันธ์คุณน่ะ มันดูไม่เหมือนเดิม ทั้งๆที่จริงๆใจเขาว่ายังเหมือนเดิมกับคุณ นะคะ นึกออกไหมคะว่า คนคนนี้เขาอยากให้คุณรู้ว่า ถึงแม้ว่าในสถานการณ์ตอนนี้ เขาจะนิ่งเงียบไป เขาเงียบไปหายไปจากชีวิตคุณ หรือเราอาจจะไม่ได้คุยกันเหมือนเดิมนะคะ เราอาจจะไม่ได้มีกิจกรรมทำอะไรร่วมกันเหมือนเดิม หรือความรักความโรแมนติก เราทั้งสองคนอาจจะไม่ค่อยมีให้กันเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เขาอยากจะให้คุณรู้มากๆเลยก็คือ เขาอะยังรักคุณเสมอ ในความนิ่งเงียบของเขาอะ แต่สิ่งที่มั่นคงอยู่กับคุณคือความรักที่เขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปจากคุณเลย เขาไม่ได้หมดรักคุณเลยนะคะ แต่ในสถานการณ์ตอนเนี้ยเวลาเนี้ยเขาว่าหมดแรง เขาขอเวลาสักพักหนึ่ง เขาขอเวลาพักเบรกสักพักหนึ่งเห็นไหมคะ นอนนิ่งเลยอะ ทุกอย่างเป็นไพ่ของความนิ่งหมดเลยนะ คุณดูดิ นะคะ เป็นไพ่ของความนิ่ง เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น Hermit นะคะ ไม่ว่าจะเป็น4ดาบ ไม่ว่าจะเป็น Hangman ไม่ว่าจะเป็น6ดาบ เห็นไหม นอนอยู่ในเรือ เขายังไม่ได้ไปไหนค่ะ คุณอาจจะคิดว่าเขา move on ไปจากคุณแล้ว แต่เปล่าเลย คนคนนี้ไม่ได้ไปไหน คนคนนี้ก็ยังอยู่กับคุณเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่เขาขอเวลา นะคะ ขอเวลาพักเบรกในการติดต่อสื่อสาร หรือขอเวลาอยู่กับตัวเองก่อนนะ ขอเวลาแบบหยุดพักในความสัมพันธ์ ขอหยุดคิด ขอพักสมองอะ เพราะที่ผ่านมาคุณกับเขานะคะ บางคนก็มองเห็นถึงปัญหาความขัดแย้ง 8 ดาบนะคะ เดวิล หรือการหึงการหวง การไม่เข้าใจกัน หรือการถกเถียงกัน การทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือไม่เข้าใจกันด้วยเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ตาม ที่ทำให้ตัวคุณเองก็อาจจะหวาดระแวงนะคะ ในตัวเขา ส่วนตัวเขาเองก็อาจจะเหนื่อยกับอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ใช่ บางคนเขาอาจจะทำผิดกับคุณ แต่บางคนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขายังไม่ได้ทำผิดอะไร แต่คุณคิดมากไปเองก็มีนะคะ พลังงานน่ะ เหมือนกับบางคนเขารู้สึกว่าเขาก็ยังดี เขาก็ยังมั่นคงอยู่กับคุณในทุกๆอย่างนะ แต่ทำไมคุณถึงได้แบบหวาดระแวงเขา หรือบางทีบางคนอาจจะหาเรื่องเขาในสิ่งที่มันไม่ได้เป็นเรื่องอะ แต่ก็กลายเป็นปัญหากันนะคะ แต่บางพลังงานก็มองเห็นว่าเขาทำผิดกับคุณจริงๆนะคะ บางพลังงานเขาทำผิดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนอกใจ การมีมือที่3 หรือการไปหลงมัวเมาอยู่กับอบายมุข สิ่งจอมปลอมอะไรก็ตามแต่ หรือบางคนน่ะ เขาอาจจะอยู่ดีๆก็เงียบหายไป เหมือนอยู่ดีๆก็เบื่อคุณ ทำเหมือนเสมือนกับแบบไม่ต้องการคุณอยู่ในชีวิตอะไรประมาณเนี้ย บางคนหายไปจากชีวิตคุณโดยปริยาย นิ่งไปเงียบไป อยู่ดีๆคุยกันทุกวัน ก็ไม่คุยอะไรประมาณเนี้ย โดยที่ตัวคุณเอง ก็ไม่รู้เนอะว่าเขาเป็นอะไร คุณทำอะไรผิด คุณไปทำอะไรให้เขานะคะ ทำไมเขาถึงต้องหายไปเงียบไป จะเอายังไงก็ไม่พูด ต้องการอะไรก็ไม่บอก แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าการที่เขารู้สึกว่า เขาอยากพักเบรก เขาขอเวลา ขอเวลาส่วนตัว ขอช่วงเวลาที่มี safe zone มี comfort zone ของตัวเองนิดนึง ขอเวลาที่ให้เขาได้อยู่แบบนิ่งๆ โดยที่สมองไม่ต้องคิดอะไรเลยได้ไหม เพราะเขารู้สึกเขาเหนื่อยอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเขา เหมือนคนที่หมดเรี่ยวแรง หมดแรงกำลัง หมดแรงบันดาลใจ หมด passion ในการที่จะต่อสู้ดิ้นรนตอนนี้เหมือนเขาไม่อยากทำอะไรเลย แม้แต่กระทั่งการ take action เกี่ยวกับความสัมพันธ์ความรักที่มีต่อคุณ แต่ถ้าถามว่าเขายังรักคุณไหม สองถ้วยค่ะ ยังรักคุณมากนะ ยังรักจริงๆ แล้วก็คิงถือเหรียญ คือยังรักและยังคงมั่นคงต่อคุณ ไม่ได้เคยเสื่อมคลาย แต่แค่บางครั้งความรู้สึกนึกคิดนะคะ ความเหนื่อยล้านะ หรือความทุกข์อะไรภายในใจเขาที่มันกระอักกระอ่วนใจอยู่ บางครั้งเขาไม่อยากที่จะต้องเอาความทุกข์เหล่านั้นมาให้คุณรับรู้อะ เขาเลยอยากที่จะอยู่กับตัวเองให้มากๆ เพื่อจัดการแก้ไขปัญหานะคะ ในสิ่งที่เขาก่อไว้ หรือปัญหาอะไรก็ตามแต่แหละที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณทั้งคู่ นะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้การที่เขาเงียบหายไปนะคะ เขาไม่ได้หมดรัก แต่เขาแค่หมดแรงนะคะ หมดแรงในที่นี้คือหมดแรงกำลังใจที่จะต่อสู้ดิ้นรน บางครั้งเขารู้สึกว่าเขามีพลังงานของ การท้อถอยอะ การทดท้อ ท้อแท้ สิ้นหวัง หมดกำลังใจอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเขา นะคะ ทีนี้เดี๋ยวก๊อฟขยายไพ่ดูให้ว่า แล้ว เขาจะทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ในอนาคตความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไง มาดูกันนะคะ มันจะเป็นยังไงต่อไปคะความสัมพันธ์นี้ พอดูแล้วนะคะ ถ้าพลังงานคุณใช่นะ คุณก็ลองดูเนาะ เผื่อได้ไกด์ไลน์แนวทางอะไรบางอย่าง จากคำทำนายไปนะคะ เนี่ย 10 ดาบ เหมือนตอนนี้เขาแบบ เขาคิดอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง เขากำลังอยู่ในจุดที่แบบ ชีวิตเขามันดูช็อตอะไรไปซะทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของความรัก การเงิน การงาน ความตึงเครียดเนี่ย ไพ่ใบเดิมเลยค่ะ นะคะ 4 ดาบ 6 ดาบ คิงถือถ้วย 9 ดาบอะ คือมีแต่ความทุกข์ มีแต่ความเครียด นะคะ ไพ่1ดาบ กำลังอยู่ในจุดของการใช้ความคิด อยู่ในจุดของการตัดสินใจนะคะ 2 ไม้เท้า นะคะ ความลังเล ความสับสน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของทาง2ทางคน2คนสถานการณ์2สถานการณ์ ที่เขาตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ได้นะคะ Prince of Swords เนี่ยเป็นไพ่ของการตัดสินใจหมดเลย 2 เหรียญ 2 ไม้เท้า คือการที่คนคนนี้ยังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างไม่ได้จริงๆ เขาอยากจะอยู่ในพื้นที่ของเขานะ ช่วงเวลาเนี้ย พลังงานคือ คุณดูสิ Hangman นะคะ Hang One ก็คือ Hangman นะคะ ไพ่ใบนี้นะ คือในช่วงระยะเวลานี้นะ ก็รู้สึกว่าคุณอาจจะต้อง ปล่อยให้เขาอยู่กับตัวเองก่อนสักพักหนึ่ง คุณก็อยู่ในที่ของคุณ ให้เขาอยู่ในที่ของเขาสักพักหนึ่งนะ เขากำลังอยู่ในจุดที่เขาอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ คุณดูไพ่ใบนี้นะ มันเป็นพลังงานของคนที่ไม่ว่าจะอะไรอะ ร่างกายทุกสิ่งทุกอย่างเขามันเหมือนพลังงานมัน drop พลังงานมันช็อต เขาต้องมีการไปชาร์จพลังงาน มีการไปชาร์จแบตเหมือนคนเราอะ บางทีการใช้สมองเยอะมากเกินไป หรือการ จมปลักอยู่กับอะไรมากจนเกินไป หรือการที่คิดอะไรกับ ในบางเรื่องบางราวมากเกินไป มันทำให้ มันช็อตได้นะ มันเหมือนกับมันถูก shutdown ร่างกายสภาวะ อาการอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างอะ สมองไม่สั่งงานอะไรประมาณนี้ มันเหมือนกับทุกอย่างมัน shutdown หมดตอนเนี้ย เขาต้องการที่จะอยู่นิ่งๆเลยเนี่ย เป็นไพ่นิ่งมาก เพราะเขากำลังเครียด ไม่ว่าปัญหาที่คุณกำลังเจออะไรอยู่ในตอนนี้ เขากำลังอยู่ในจุดที่กำลังทบทวนปัญหากำลังจัดการแก้ไขปัญหานะคะกำลังที่จะหาทางออกแห่งปัญหานั้นว่าจะหาทางออกแบบไหนจะแก้ไขยังไงจะเลือกเส้นทางไหนหรือจะเลือกใครหรือจะเลือกสถานการณ์ไหนที่จะเอามาปรับใช้ในชีวิตคู่ของคุณนะคะให้มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดแต่ถามว่าในระยะเวลาอันใกล้นี้เขาอาจจะยังต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งนะคะเขาอาจจะยังหาทางออกไม่เจอแต่ว่าเขายังถือเหรียญอยู่เขายังถือถ้วยอยู่นะคะคือเขายังรักและยังมั่นคงกับคุณคุณไม่ต้องกังวลเขาอยากให้คุณรู้ไว้ว่าคุณไม่ต้องซีเรียสนะคุณไม่ต้องเครียดต่อให้ณเวลาเนี้ยเขาเงียบไปเขานิ่งไปเขาหายไปเพราะเขากำลังมีปัญหาชีวิตเขา นะคะคุณไม่ต้องกลัวเพราะยังไงเขาก็ยังรักและมั่นคงต่อคุณเหมือนเดิมเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปแต่แค่ปัญหามันมารุมเร้าหลายสิ่งหลายอย่างขอเวลาให้เขาได้จัดการแก้ไขปัญหาก่อนในช่วงเวลานี้นะคะเมื่อเขาแก้ไขปัญหาได้แล้วจัดการปัญหาได้แล้วคนคนนี้ถึงจะมีการมา take action กับคุณนะคะแต่ตอนนี้ คือเขาต้องการเวลา นะคะเขายังทำอะไรไม่ได้ขอเวลาไปชาร์จแบตก่อนขอเวลาไปชาร์จพลังงานดีๆก่อนขอเวลาให้เขาได้ไปใช้สมองนะคะในการจัดการแก้ไขปัญหาควบคุมสถานการณ์หรือจัดการสถานการณ์เหล่านั้นน่ะที่เป็นตัวปัญหาระหว่างคุณกับเขาหรือชีวิตเขาก็ได้ ให้ดีขึ้นก่อนแล้วเมื่อนั้นสองเหรียญคือการวนไปเวียนกลับในชีวิตคุณคือเป็น infinity ที่มันยังไม่ได้มีวันสิ้นสุด คนคนนี้ไม่มีวันที่จะจบกับคุณ แต่แค่บางช่วงเขาอาจจะหายไปจากชีวิตคุณเพราะเขามีปัญหาบางอย่างซึ่งปัญหานั้นอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นไปได้หลายตัวแปร นะคะแต่เขาจะพยายามจัดการปัญหานั้นให้ได้เพราะอะไรเพราะเขายังคงรักคุณจริงๆ นะคะอ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะคะสถานการณ์ วันนี้ก๊อฟรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดสำหรับเขามากๆนะคะมาดูว่าแล้วเขาจะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาจัดการปัญหาแล้วกลับมารักกับคุณดังเดิมได้หรือไม่ในอนาคต มาดูกันนะ5ถ้วยนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ ทุกอย่างมันเหมือนกับมันมีวาระเวลาของมันนะ Lover ค่ะมาแล้ว Magician คนคนนี้ เขาเป็นคนที่ฉลาดปราดเปรื่องก็คิดว่าเขาอะสามารถจัดการแก้ไขปัญหาได้ไพ่ Magician มาเป็นไพ่ของคนที่สามารถเนรมิตอะไรก็ได้จัดการอะไรก็ได้ให้มันประสบความสำเร็จอะ โดยที่แบบเขาอาจจะใช้วิธีนะคะใช้วิธีการของเขาอะในการจัดการปัญหานั้นๆได้อย่างแยบยลได้อย่างดีนะคะไพ่ควีนถือไม้เท้า1ถ้วยนะ ดึงไม่ออก สี่ไม้เท้าเนี่ยไพ่ของความมั่นคง นะคะไพ่ของความรักไพ่ของการเริ่มต้นใหม่9ถ้วยนะคะ ไพ่8เหรียญนะคะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ คิงถือถ้วยมาเหมือนเดิมแต่มือก็ถือเหรียญนะ คุณดูสิมือหนึ่งถือถ้วยมือหนึ่งถือเหรียญคือความรักของเขายังมีคุณล้นเปี่ยมความมั่นคงของเขาก็ยังคงมั่นคงต่อคุณล้นใจ นะคะเพราะฉะนั้นถามว่าคนคนนี้ท้ายที่สุดแล้วเขาจะจัดการแก้ไขปัญหาได้ไหมเขาจะจัดการได้ นะคะแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงรอเวลาให้เขานิดนึงแต่คนคนนี้ก็เชื่อว่ายังไงท้ายที่สุดเขาจะสามารถนะคะแก้ไขสามารถที่จะจัดการกับทุกอุปสรรค นะคะที่คุณกับเขากำลังเจอกันอยู่ในตอนนี้ความรักระหว่างคุณกับเขาอะมันยังไม่ได้แย่ขนาดนั้นมันยังไม่ได้แย่ถึงขั้นที่จะต้องเลิกลาสิ้นสุดกันลงหรือจบกันไปมันยังไม่ถึงขั้นนั้นคุณทั้งคู่ยังคงมั่นคงกันอยู่คุณทั้งคู่ยังคงเป็นความสุขของกันและกันใจเขายังคงรักและมั่นคงต่อคุณเป็นไพ่ของความรักความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะเขายังต้องการที่จะทำเพื่อคุณให้คุณมีความสุขที่สุดนะคะแต่เพียงแค่ขอให้คุณเข้มแข็งเขาอยากให้คุณเข้มแข็งอยากให้คุณเชื่อมั่นอยากให้คุณมั่นอกมั่นใจในตัวเขานะว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนยังไงก็ไม่มีอะไรมาพรากเราสองคนไปได้ไม่ว่าปัญหานั้นมันคือปัญหาอะไรแต่ไม่มีสิ่งใดมาพรากความรักของคุณให้จากกันไปได้แน่นอนนะคะไพ่ Lover เห็นไหมเขายังเชื่อมั่นว่าคุณเป็นคู่ที่ ท้ายที่สุดยังไงอ่ะก็ต้องเป็นคำตอบสุดท้ายของเขา เขายังเชื่อมั่นว่าไม่ว่าคุณกับเขาจะเจออะไรกันมานะคะจะทำให้รู้สึกแย่ต่อกันบ้างเจ็บปวดเสียใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างทะเลาะกันบ้างนะคะหรืองอนกันบ้างหรือห่างกันไปบ้างเงียบกันไปบ้างยังไงก็ตามแต่ แต่ท้ายที่สุด ยังไงคุณกับเขาก็ต้องกลับมาเป็นคู่รักกัน ยังไงคุณกับเขาก็ต้องกลับมามีกันและกันยังไงคุณกับเขาก็ไม่มีวันที่จะทิ้งกันได้ นะคะไม่ว่าเส้นทางความรักระหว่างคุณและเขา จะเจอปัญหาอุปสรรคนานับประการใดๆก็ตามเขาอยากให้คุณอดทนกับเขานะเขาอยากขอให้คุณอดทนได้ไหมนะคะอดทนฝ่าฟันอุปสรรคไปกับเขาเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะให้เขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาอยากให้คุณมั่นใจอ่ะในตัวเขาว่าเขาจะสามารถจัดการสิ่งนั้นได้ นะคะไพ่ Magician คือไพ่ของคนที่ แก้ไขปัญหาได้หมดอะนะคะสามารถที่จะทำได้หมดอะอะไรก็ตามแต่จะเป็นปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ปัญหาหนักหน่วงขนาดไหนเขาจะสามารถพาคุณก้าวข้ามผ่านปัญหาเหล่านั้นไปจนได้แล้วมันจะกลายเป็นความรักที่มีความสุขความสวยงามมีแต่ความแบบคือใจคุณจะฟูแน่นอนในท้ายที่สุดเป็นไพ่ของความสมหวังความปลื้มปิติความยินดี นะคะคุณจะได้รับ กับความรักความสุขจากคนคนนี้ท้ายที่สุดแน่นอน แต่เพียงแค่ว่าในช่วงระหว่างทางอะชีวิตรักของคุณมันจะเจออุปสรรคเหมือนโรยด้วยหินเกล็ดอะเส้นทางมันจะโรยด้วยหินขรุขระไปหมดเลยนะ เศษแก้วลวดหนามอะไรก็ตามแต่ที่มันทิ่มแทงใจคุณมาตลอดเวลานะคะ แต่จุดจบมันคือจุดจบที่สวยงามที่สุด นะคะ สี่ไม้เท้า Lover นะคะ เป็นความรักที่เป็นเหมือนคู่แท้ทางจิตวิญญาณกันน่ะ ที่มีความผูกพันมากกว่าแค่คำว่าคนรัก แต่เป็นความผูกพันที่มันเป็นความรักที่ผูกพันกันทางจิตวิญญาณมากๆ คุณทั้งคู่นะคะ เพราะไพ่สี่ไม้เท้ากับ Lover เป็นไพ่ Soul Connection นะคะ เป็นไพ่ของพลังงานที่เหมือนกับว่ามีความผูกพันกันทางแบบ เหมือนกับเป็น Twin Flame หรือเป็น Soulmate หรือเป็น Past Life กันมาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ที่ทำให้คุณเชื่อมโยงกันไม่มีวันที่จะขาดหายจากกันไป ไม่มีวันที่จะมีอะไรมาพรากคุณและเขาไปได้ ไม่ว่า จะเจอ เรื่องราวรุนแรงมากมายถาโถมกระหน่ำขนาดไหนก็ตามนะคะ เขาจะพาคุณก้าวข้ามผ่านฝ่าฟันไปให้ได้ นี่คือพลังงานของวันนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะหายไปเงียบไปหรือคุณจนคุณรู้สึกว่าเขาเลิกกับคุณไปแล้วมั้งทิ้งคุณไปแล้วไหมเขายังไม่ได้ทิ้งค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาเริ่มต้นรักครั้งใหม่กับคุณ แต่เป็นความรักที่สวยงามกว่าเดิมแน่นอน ให้เขาไปจัดการแก้ไขปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตของเขาให้ได้ก่อน แล้วเมื่อถึงเวลาคุณจะได้คนคนนี้กลับมานะคะ ในรูปแบบที่สวยงามที่สุด นะ อ่ะมาดูไพ่ Oracle กัน แป๊บนึงนะคะ Keep an open mind นะคะ การเปิดใจคุยกันนะ Passion นะคะ Past life เนี่ย เป็นอดีตชาตินะคะ You deserve love นะ คุณคู่ควรที่คุณจะรักที่เขาคนนั้นจะรักคุณอย่างสุดหัวใจค่ะ นะคะ เขามี passion กับคุณมาก เดี๋ยวคุณกับเขาจะมีโอกาสที่จะได้เปิดใจคุยกัน หรือเขาอาจจะมาเปิดเผยความในใจให้กับคุณได้รับรู้ นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยต้องต่างคนต่างแบบเปิดใจอะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ยอมรับในข้อดีข้อแตกต่างข้อเสียซึ่งกันและกัน แล้วท้ายที่สุดมันจะเป็นความรักที่ มีจุดจบที่สวยงาม นะคะ ไพ่ Unlikely ไพ่ Forgiveness นะคะ Abundance ไพ่ Helpful People ตอนนี้ความสัมพันธ์มันอาจจะดูไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างเนอะมันอาจจะยังดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วอะคุณและเขาอะนะคะ ต่างคนต่างที่จะหันหน้ามาคุยกันเปิดใจคุยกัน แล้วมันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถกลับมามีความสุขที่เป็นความสุขที่สวยงามกันได้ในท้ายที่สุดนะคะ สิ่งแรกเลย อะไรก็ตามแต่อะไพ่ใบนี้นะคะสำหรับก๊อฟคิดว่าสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้สำหรับคุณน่ะความรักที่มันดูเป็นไปไม่ได้ เพราะจากหน้าไพ่มันเหมือนกับคุณทั้งคู่ต่างคนต่างนิ่งเงียบกันไปแล้ว แต่ท้ายที่สุดคุณกับเขาจะมีโอกาสได้กลับมา คุณทั้งคู่จะมีโอกาสที่จะได้กลับมาหันหน้าคุยกัน เปิดใจคุยกัน ให้โอกาสให้อภัยซึ่งกันและกัน และแน่นอน ถ้าตราบใดพลังงานคุณและเขายังมีพลังงานของการเป็น past life กันอยู่นะคะ คุณกับเขาก็จะหนีกันไม่พ้นแน่นอนนะคะ ยังไงคุณก็หนีกันไม่พ้น ต่อให้ความสัมพันธ์นี้ มันอาจจะมองดูเหมือนมันเป็นความหวังที่ดูลิบหลี่เหลือเกิน มันจะเป็นไปได้เหรออะไรประมาณนี้ แต่ท้ายที่สุดก๊อฟเชื่อว่าความ abundance ก็คือความสำเร็จนะคะ ความสวยงามจะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาแน่นอน สิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันกำลังจะเกิดขึ้นและมันกำลังจะเป็นไปได้ อย่างที่คุณต้องการในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ ขอเพียงแค่คุณและเขาเปิดใจที่จะเรียนรู้กันใหม่ คุณและเขาเปิดใจที่จะยอมรับในข้อเสียในข้อแตกต่างของกันและกัน และก็เอามาปรับใช้ให้อภัยซึ่งกันและกันในข้อผิดพลาด แล้วทุกอย่างมันไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างมันมีแต่คำว่าเป็นไปได้ เมื่อถึงเวลาที่คุณและเขาพร้อมนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณนะ อ่ะ มาเปิดไพ่การ์ดข้อความกันนะคะ แล้วก็เปิดข้อความให้นะ เขามีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณบ้างคะ ฉันอยากมาขอโทษคุณ แต่อีโก้ของฉันสั่งห้ามเอาไว้นะคะ คุณจะรักฉันโดยไม่มีเงื่อนไขได้ไหม ฉันยังไม่สามารถแก้ไขนิสัยด้านมืดของฉันได้ แต่ฉันจะพยายาม ถึงตัวฉันจะอยู่กับเขา แต่ใจฉันยังคิดถึงคุณ บางคนก็เป็นเรื่องรักสามเศร้านะ ฉันผิดไปแล้วยกโทษให้ฉันนะคนดี ฉันรักคุณมาก แต่ฉันก็ต้องเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง ความรักของเราฉันไม่รู้อีกนานแค่ไหนถึงจะเป็นไปได้นะคะ เนี่ย สิ่งที่คุณกับเขาต่างคนต่างคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อะ เดี๋ยวมันจะเป็นไปได้นะคะ ฉันอยากแต่งงานกับคุณ อยากสร้างครอบครัวที่อบอุ่นกับคุณนะคะ เคยคิดว่าอยู่คนเดียวได้ สบายๆ แต่วันนี้ฉันรู้แล้วว่าขาดเธอไม่ได้จริงๆ ถึงแม้เราจะจบแต่ใจฉันไม่เคยเปลี่ยนไปจากคุณ จะรักและซื่อสัตย์มั่นคงต่อคุณเสมอและตลอดไป ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าพลังงานนะคะ บางคนอาจจะมีคนอื่นก็จริง หรือเป็นรักสามเศร้าเป็น third party ก็จริง แต่บางคนไม่ใช่ มันก็จะมีพลังงานที่เขารักซื่อตรงต่อกันจริงๆ แต่มันอาจจะมีเหตุผลอื่นที่ทำให้เขาต้องตัดขาดแยกจากกันไป หรือมีปัญหากันไปก็ตามแต่นะ คุณก็รับแต่พลังงานของคุณละกันนะ อ่านแต่ข้อความที่โอเคน่าจะเป็นของคุณอะไรประมาณนี้ก็ได้ รับแต่ข้อความนั้นไปก็ได้ ความผิดที่ฉันทำไว้กับคุณเกินกว่าที่คุณจะให้อภัยนะคะ แล้วนี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากที่จะบอกอยากจะพูดให้คุณรับรู้นะคะ ก็ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นพลังงานที่เข้ามาดูเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลักพันหลักหมื่นนะคะ ที่เข้ามาดูเป็นหมื่นคน เป็นพันคน เป็นร้อยคน ต่างคนต่างบริบท ต่างคนต่างรูปแบบความสัมพันธ์ ต่างคนต่างสถานะ เพราะฉะนั้นดูแล้วไม่อินไม่ซีเรียสจนมากเกินไปนะ รับพลังงานดีๆกลับไป อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะมันไม่ใช่ดวงส่วนตัว อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ทั้งนั้นนะ ก็ประมาณนี้ ท้ายที่สุดยังไงก็เชื่อว่าสิ่งที่ทั้งคุณและเขาอะมองว่ามันเป็นไปไม่ได้อะแต่ท้ายที่สุดสุดท้ายแล้วมันจะเป็นไปได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆนะ สวัสดีค่ะ